ครับวันนี้เพิ่งจะว่างครับเพิ่งสอนเสร็จมาก็ มาเห็นเปิดเลย ชุดแรกสำหรับวันนี้ ชุดแรกสำหรับวันนี้ครับก็สัญญาณเข้ามาในกลุ่ม อันนี้เป็น auto มันก็เปิดแพ้หน่อยตอนนี้ auto ผมปิดแล้ว ไม่ชัวร์ อันนี้เปิดมือดีกว่าพอสัญญาณเข้ามาในกลุ่มนะครับ สัญญาณเข้ามาในกลุ่มเราก็เปิด สัญญาณเข้ามาผมก็ยิงรัวไปทีละ10ไม้5ไม้ นี่ครับสัญญาณก็เป็น AJ A ฟรัง Cat J เนี่ย เราก็มายิงตรงนี้ นี่นะครับยิงเสร็จแล้ว พอเห็นกำไรเราก็ปิด อันนี้เราก็ไม่ซีเรียสครับเดี๋ยวมันจะลงอีกเพราะนั้น เราก็ปิดซะเลย AJ อ่ะปิด close all พอมานี่ AJ ก็ปิดหมดนะครับ AJ ก็ปิด ค่อยๆปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็เหลือ Cat J Cat J ก็ไปที่ Cat J จับลากตรงนี้เข้ามานี่นะครับ Cat J แล้วเราก็กด close all ปึ๊บนี่ครับมันก็ไล่ปิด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  ปึ๊บเรียบร้อย ก็เหลือไม้สุดท้ายก็กดปิดเหมือนกัน เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ ก็ใช้เวลานิดหน่อยสำหรับพอเปิดมาแล้วสัญญาณมา ก็ไล่เปิดทีละ5ไม้10ไม้ ก็ถือว่าโอเค